ตำนานทงคัตสึมงเต็นเจ้าแรกในย่านกินซ่า ตอนนี้เขามาเปิดสาขาแรกในไทยแล้วนะคะทุกคน ขึ้นมาที่โซนอิทิเลียชั้น 4 สยามพารากอน ก็จะเจอกับร้านทงคัตสึกินซ่าไบรินตำนานทงคัตสึเจ้าแรกแห่งย่านกินซ่า
ตำ
ตอนนี้เขามาเปิดสาขาแรกในไทยทาสรักทงคัตสึอย่างเราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมคะ แค่เปิดเมนูมาน้ำลายก็ไหลแล้ว น่าทานทุกอย่างเลย ที่จริงวันนี้บุ้งแอบเลือกเมนูมาจากที่บ้านแล้วนะคะ
ที่
เพราะว่าดูรีวิวมาน่าทานหลายอย่างเลย และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่บุ้งสั่งมาในวันนี้ อย่างแรกคือไบริน Special Loin Set ทงคัตสึสันนอกพิเศษของไบรินนี่แหละค่ะคือเมนูที่บุ้งตั้งใจมาทานเซตนี้จะประกอบไปด้วยคัตสึหมูสันนอกทอดมาแบบกำลังดีสุดๆ
นี่ ใน ที่ทอด
แป้งบางกรอบเนื้อหมูชิ้นใหญ่
เนื้อ
นุ่ม ฟินสุดๆเลยค่ะ แล้วในเซตก็ยังมีmeatball มาให้อีก 2 ลูก บอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำแล้วซอสที่เคลือบอยู่คืออร่อยมาก
แล้ว
แค่นั้นยังไม่พอในเซตยังมีกุ้งทอดไซส์ยักษ์มาให้อีกหนึ่งตัว
มาก
พร้อมกับสปาเกตตี้และผักสลัดดีมาก
คือ
อีกหนึ่งเมนูที่บุ้งให้พี่พนักงานช่วยแนะนำคือ loin คัตสึนิหรือว่าชุดคัตสึสันนอก ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ พี่พนักงานแนะนำเมนูนี้มาอร่อยมาก จะเป็นคัตสึหมูสันนอกเมนูนี้ทานคู่กับข้าวญี่ปุ่นที่ทางร้านให้มาอร่อยแบบ10เต็ม10เลย
มาก เมนู
จานนี้ทั้งหอมละมุนนัว ใครไม่สั่งถือว่าพลาดเลย ทุกคนค่ะแล้วที่ร้านนี้ข้าวญี่ปุ่น
ถูก
ผักสลัดน้ำซุปทุกอย่างเติมได้ไม่อั้นเลยนอกจากนี้ยังมีเครื่องเคียงอร่อยๆให้เลือกได้
นอก
2 อย่างต่อ 1 เมนู ไม่ว่าจะเป็นแซลมอน ซาบะ หรือว่ากิมจิ แล้วก็ผักดองอร่อยทุกอย่างเครื่องดื่มในวันนี้บุ้งเลือกเป็นชาเขียวเย็นแล้วก็ชาเขียวร้อนแบบ
ที่ ส่วน
refill เลยว่าวันนี้ได้เติมเต็มพลังงานความเป็นญี่ปุ่นแบบเต็มๆเลยค่ะอร่อยแบบอัดแน่นไปด้วยคุณภาพมากๆ
บอก ค่ะ เป็นว่า
ถ้าใครอยากลองทานทงคัตสึระดับตำนานจากญี่ปุ่นแนะนำให้มาที่ร้านทงคัตสึกินซ่าไบรินพิกัดความอร่อยชั้น
ปุ่น
4 โซนอิทิเลียสยามพารากอนได้เลยนะคะรับรองถูกใจทุกคนแน่นอน
ห้าง รับ